นานาทิฏฐินานาสยิเตเออคนคนมันมีความเห็นหลากหลายจะทำให้คนมีความเห็นอย่างเดียวกันทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้นานาทิฏฐินานาสยิเต แล้วแต่ แล้วแต่เราก็ทำหน้าที่ได้แค่ พูดแค่คุยแค่บอกส่วนใครเขาจะฟังเขาจะเชื่อหรือเขาจะไม่เชื่อ ก็แล้วแต่เขา <laughs> เราไปบังคับจิตใจเขาไม่ได้ เออคนเราบังบังคับจิตใจกันไม่ได้ถ้าเขาจะเชื่อนั่นแสดงว่าเขาสมัครใจที่เขาจะเชื่อเอง แต่เราไม่สามารถบังคับจิตใจใครได้ การบังคับจิตใจกันทำไม่ได้ อืม <laughs> โอ้ยถึงกับน้ำก็อัก <laughs> อืม นะครับ เล่นพนันบาปไหมบาปสิคะมันเป็นอบายมุข พนันมันคืออบายมุขมันเป็นทางที่ทำให้เสื่อมทรัพย์ <laughs> จะถามทำไม <laughs> ถามแล้วเดี๋ยวเขาไม่สบายใจนะเพราะว่าดิฉันไม่ตอบแบบเอาใจใครนะ การพนันเล่นแล้วมันก็เป็นอบายมุขไงมันเป็นทางเสื่อมทรัพย์ เล่นแล้วก็ติดบางคนก็แบบถอนตัวไม่ได้คนชอบมาถามว่า ช่วยบอกวิธีการเลิกพนันพนันหน่อยพยายามแล้วแต่เลิกไม่ได้เอ้า <laughs> ขนาดตัวมึงเองมึงยังห้ามตัวเองไม่ได้แล้วดิฉันเป็นใครเออ ขนาดคุณเองคุณยังห้ามตัวคุณเองไม่ได้แล้วดิฉันเป็นใครคะจะไปห้ามคุณได้มันเป็นไปได้เหรอมันไม่ได้หรอก ของแบบนี้มันอยู่ที่ใจ <laughs> เลิกก็เลิกเลยไม่ต้องไปแบบ <laughs> ช่วยบอกวิธีหน่อยฉันคิดในใจอ้าวฟอร์ดว่าจะพาพี่แพรรี่ไปวิ่งตอนเย็นตายแล้ว ยังไม่ได้ไปซื้อเสื้อผ้าเลยค่ะ <laughs> ที่แรกว่าจะเอาชุดวิ่งมาแล้วนะเนี่ย สองจิตสองใจแล้วที่แรกว่าจะเอาชุดวิ่งมาแต่ว่า ไม่กล้าไปคนเยอะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปซื้ออีกแล้วเนี่ยไปซื้อชุดวิ่งที่โรบินสันเนี่ย ไปซื้อกางเกงกับเสื้อก่อน จะไปวิ่ง รู้สึกว่าเนี่ยวิ่งออกกำลังกายมาประมาณ อาทิตย์กว่าๆเนี่ยรู้สึกแบบ ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าผอมลงแต่ว่ารู้สึกว่ามันกระฉับกระเฉงขึ้น เวลาถ้าแบบกินอย่างเดียวแล้วแบบ ไม่ได้ออกกำลังกายนะมันร่างกายมันจะอึดอัด มันจะง่วงซึม คนที่ชอบกินแล้วก็นอนอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะง่วงแล้วจะซึมเคยเป็นไหมเวลาแบบนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็แบบบางทีก็อยากแบบง่วงบ่อยอ่ะไม่ดีต่อสุขภาพนะ อ่ะบางทีคนกินเยอะแล้วก็แบบเผลอแป๊บเดียวนั่งแป๊บเดียวง่วงแล้วสับประงกแล้วอย่างเงี้ยไม่ดี ร่างกายไม่ดี อืม ต้องออกกำลังกาย กินแล้วต้องเบิร์น สะเทือนจมูกไหมไม่สะเทือนแล้วค่ะ ไม่สะเทือนแล้วสองเดือนแล้ว เกือบจะสองเดือนแล้วเนี่ย เดือนกว่าๆแล้ว